อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่า ความเป็นผู้ศรัทธานี่หายาก ความเป็นผู้เลื่อมใสในพระศาสนาหายาก ดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวา อุตส่าห์ตั้งใจ เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพระศาสนา โดยเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปริญญาเอก สนใจเกี่ยวเรื่องศาสนา เรียนหนังสือตลอด ไม่ว่าจะเป็นบาลี ไม่ว่าจะเป็นธรรมศึกษา ไม่ว่าจะเป็นพระอภิธรรมสนใจเสมอ อุตส่าห์เอามาท่อง อุอากาสะอากาสะอุเออ เอามาท่อง ถามว่าเกิดจากอะไรด้วยความสนใจใส่ใจ อยากให้จิตสงบระงับ ตัวเองก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการดูแล การตกแต่งต่างๆ Neo Exhibit ซึ่งมีช่างอยู่ประมาณร้อยกว่าคน ขอบุญกุศลที่ท่านตั้งใจดีแล้ว ด้วยความมีอัธยาศัยไมตรีดี ความมีธรรมะในสายในใจที่ดี เป็นไปตามที่ ท่านปรารถนา แต่อย่างหนึ่งที่ต้องควรมี นั่นก็คือว่า สุกิตติมาสุภาจาโรสุสีละวาสุภากโต ขอให้ท่านมีเกียรติ ขอให้ท่านมีสุกิตติมาสุภาจาโรมีอาจาระที่เรียบร้อยสง่างาม มีศีล และก็มีสมาธิดี มีชื่อเสียงตั้งมั่นดังกล่าวแล้ว อุอากาสะอากาสะอุกาสะอุอาสะอุอากะอุอากาสะอากาสะอุอากาสะอุอาสะอุอากะจัตตโลสติปัฏฐานาจัตตโลอิทิปาทาสัมมาอาชีโว นะชาลีติฉิมพลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาปลาปลามามา สัพเพจาชนาพหูชนาพระวันตุเตขอความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดขึ้น กับ บริษัท Neo Exhibit ท่านด็อกเตอร์ จันทรแสงสุวรรณวาวและช่างทุกคนด้วยเถิด